เขาบอก P นะครับหรือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มปกตินะครับตัวนี้มันจะเป็นยังไงเนาะโดยที่ค่า z นะครับมาน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.34 ติดลบก็อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมก็คือสมมติว่าเป็นตรงนี้นะน้อยกว่าก็คือด้านซ้ายใช่ไหมครับก็คือตรงนี้นะอันนี้ตารางเนี่ยเขาจะต้องให้มานะที่เขาให้ z มาเนี่ยเป็น1ลบ 1.34 เนี่ยมันคือเท่าไหร่พื้นที่ใต้โค้งเป็นเท่าไหร่เป็น 0.0901 เพราะฉะนั้นในส่วนของ area ตรงนี้นะจะมีค่าเป็น 0.0901 หาความน่าจะเป็นนะเราก็ตอบเป็นพื้นที่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเป็น 0.0901 ได้เลยนะครับที่ 2 กันนะครับเขาบอกว่าจงหาความน่าจะเป็นของค่า z ที่มากกว่า 2.18 นี้ z เท่ากับ 0 นะตรงกลาง z เป็นบวกก็น่าจะต้องอยู่ด้านขวาใช่ไหมเขาบอกว่ามากกว่าใช่ไหมต้องอยู่ด้านขวาถูกไหมครับต้องการฝั่งนี้ใช่ไหมครับจากข้อมูลในตารางตรงนี้นะในตำแหน่ง z เท่ากับ 2.18 หลังจากที่เราเปิดตารางใช่ไหมจะได้พื้นที่โค้งเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ 0.9845 นะครับแต่ไอที่เขาบอกมาเนี่ยมันคือตัวนี้นะเพราะฉะนั้น area ตรงเนี้ยก็จะเป็นเท่าไหร่ 9854 อยากจะหาไอ้ด้านขวาใช่ไหมก็คือตรงนี้เราก็แค่เอา 1 ตั้งลบด้วย 0.9854 กับ 0.0146 ข้อที่ 3 นะความน่าจะเป็นของค่า z ที่อยู่ระหว่างลบ 2.45 กับ 1.68 ก็ถามหาตรงกลางเราเนี่ยไปเปิดค่า z เท่ากับลบ 2.45 ได้ area นะเป็นเท่านี้ 0.0071 เขาหมายถึงคุณนับจากด้านซ้าย area เป็น 0.0071 เราไปดูค่า z เท่ากับ 1.68 นะครับเราก็ไปเปิดตารางนะปรากฏว่าได้ 0.9535 เขาหมายถึงด้านซ้ายนะซึ่งจะมี area เป็น 0.9535 ใช่ไหมครับไอสิ่งที่โจทย์เขาถามนะเราจะหาได้จากเอารูปนี้ไปลบกับรูปจะได้ 0.9464 เอาให้ในส่วนของเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ 20กำลัง2เนี่ยก็จะกลายเป็น 100 เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 10 ใช่ไหมครับจะหาค่า z หาได้จาก x หรือข้อมูลใดๆนะครับลบกับค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานข้อมูลตรงนี้ก็คือ x เป็น 48.9 ค่าเฉลี่ยเป็น 20 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 10 จะได้ 2.89 เราเปลี่ยน x เป็น z ก่อนแล้วกันเนาะเขาบอกมาก็คือมันก็คือน้อยกว่านับจากด้านซ้ายมาเนาะก็คือตรงนี้แหละก็คือค่าตารางบอกเท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่ามันบอกว่าน้อยกว่าซึ่ง area เขาบอกมาเป็น 0.9981 เราก็ตอบได้เลยนะ จงหาความน่าจะเป็นของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี้ที่ใช้เวลาประกอบดังต่อไปนี้นะข้อที่ 1 น้อยกว่า 11 นาทีแปลงไอ้ตัวนี้ให้มันกลายเป็นค่า z x ใดๆนะครับก็จะเป็น 11 ค่าเฉลี่ยเป็น 12 นะในส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ 1.5 ตัวนี้ก็จะได้ลบ 0.67 เปลี่ยนนะครับ x ให้กลายเป็น z น้อยกว่ามันก็คือตรงนี้เนาะก็คือตามตารางที่เขาบอกมานั่นแหละเขาบอกว่าเป็น 2514 ถ้าเกิดน้อยกว่าตอบเลยข้อนี้นะครับระหว่าง 10 ถึง 13 เปลี่ยนเป็นค่า z ก่อนนะค่า x เป็น 10 ค่า z ก็จะกลายเป็น ถ้าเกิดค่า x เป็น 13 เราจะได้ค่า z เป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า z นะ 10 ค่า x ก็กลายเป็นลบ 1.33 แล้วก็ 13 เนี่ยก็จะกลายเป็น 0.67 เราเปิดตารางเราจะได้ค่า area เป็นเท่าไหร่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราได้ค่า z เป็นเราจะได้ area เป็นเท่านี้ อันนี้มันจะเป็นค่าตรงกลางต้องเอาค่ามากไปลบค่าน้อยใช่ไหมครับป่าในที่นี้หมายถึง area นะ ก็จะเอา 0.7486 ลบ 0.0918 จะเหลือ 0.6568 ข้อที่ 3 นะครับ เราก็หาค่าเปลี่ยนค่า x เป็นค่า z ก่อนนะ ก็จะได้ 1.33 เราก็เปลี่ยนจาก x กลายเป็น z นะ ตัวนี้มันมากกว่าใช่ไหมครับ ค่าบวกมันจะอยู่ด้านขวาของ z เป็น 0 นะ มากกว่าก็คือไปทางขวาแบบนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วในตารางที่เขาให้มาตามไฮไลท์สีแดงตรงนี้เนาะเขาให้ a มาเป็น 0.9082 เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งนี้ก็จะเอา 1 ไปลบด้วย 0.9082 เท่ากับ 0.918 นะครับ อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะ เราจะต้องเอา 1 ตั้งลบด้วยค่าที่มันน้อยกว่าใช่ไหมครับ ก็จะได้ 0.0918 นะ เปอร์เซนไทล์ที่ 25 เนี่ยคืออะไร ก็คือคะแนนไหม สมมติอันนี้คือตำแหน่งที่ p เท่ากับ 25 นะ คือเขานับจากตรงเนี้ย 25% ใช่ไหม เปลี่ยน 25% ให้เป็น area ใช่ไหม มันก็จะได้ 0.25 ขา area ไปเปอร์เซ็นต์คูณ ขาเปอร์เซ็นต์ไป area ก็ต้องหารใช่ไหม เอา 25 ไปหาร 100 ใช่ไหม เปลี่ยนนะครับในส่วนของ area เนี่ยให้กลายเป็นค่า z ครับ เราก็ดูจากตารางเนาะพื้นที่ใต้โค้งนะ พื้นที่ใต้โค้งเป็น 0.25 เนี่ย เป็นค่า z เท่ากับลบ 0.6745 นะครับ เพื่อที่จะหา x ได้จากสูตร z รู้อะไรแทนได้หมด z เท่ากับเท่านี้ ค่าเฉลี่ยเป็น 72 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 12 นะ เปอร์เซนไทล์ที่ 25 เนี่ย มีคะแนนสอบเท่ากับ 63.906 เขาถามหาความแปรปรวนนะครับ ความแปรปรวนก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองค่ามาตรฐานนะครับ ก็คือค่า z เรารู้ x คือ 11.8 เรารู้ค่าเฉลี่ยก็คือ 12 ไม่รู้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราก็ติดไว้ ความน่าจะเป็นมันจะเป็น area เนาะ หรือว่าพื้นที่ใต้โค้ง พอเขาบอก area ตรงนี้มา เราก็ดูค่าในตารางนะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าค่า z เนี่ยเป็นลบ1ส่วน2นะครับ แล้วก็ย้ายตัวนี้ไปคูณนะครับ มันก็จะได้เท่านี้ลบกันเหลือย้ายไปหารนะครับ ก็จะได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็คือเป็น 0.167 ตามหาความแปรปรวนใช่ไหมครับ ก็คือเอาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไปยกกำลังสองนะ เอาเจ้าตัวนี้นะครับไปยกกำลังสองประมาณ 0.0289 นะเขาถามหาน้ำหนักของละวิญญานะครับ ก็คือถามหาข้อมูลใดๆใช่ไหมครับ ก็คือ x แล้วเขาบอกว่าความน่าจะเป็นนะครับของนักเรียนแห่งนี้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่าละพิญญา ก็น่าจะหมายถึง px น้อยกว่า xi เนาะซึ่งจะเท่ากับ 0.2177 ใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาให้ p มานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็น area เสมอนะ area มาเป็น 0.2177 เราจะหาค่า z เราต้องเปิดตารางค่า z ติดลบ 0.78 เราก็โยงไปหาค่า x ซึ่ง x เนี่ยเราจะหาได้จากสูตรนะครับ ค่ามาตรฐานก็คือ z z เนี่ยเราให้เป็นลบ 0.78 ข้อมูลใด ๆ นะครับ เราก็ให้เป็น x คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นแหละ ส่วนค่าเฉลี่ยก็คือ 58 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 12 ย้ายไปคูณนะครับ ก็จะได้ย้าย 58 ไปบวกนะครับ ก็จะเหลือ 48.64 เพราะฉะนั้นน้ำหนักของละวิญญานะเท่ากับ 48.6 48.64